โชคมานี่นะทุกคนเรามีอะไรจะให้โชคเล่นนะคะ เราได้เอาเลขใส่ไปในนี้ ศูนย์ถึงเก้าอย่างละสามใบนะคะ <laughs> แล้วก็ม้วนนะคะ จะให้โชคเล่นนะคะ ก็จะได้เลขอะไร
ถ้าอยากไปรู้ก็รู้คนเดียว
อ่าโชคมา
อยากมารู้
สามใบนะโชคจับสามใบนะ อ่า อ่าเอามาเอามาโชคเอามาโชคหยิบมาโชคหยิบมา โชคหยิบมา หยิบมาเนี่ย หยิบมา อ่ะ หยิบมาเร็ว อ่ะใบไหนอันไหน อันไหนอ่าใบที่หนึ่ง อ่ะใบที่หนึ่งโอเค นี่โชคหยิบหยิบใบนี้ใบที่หนึ่งโอเคอีกใบหนึ่ง ใบที่หนึ่งแล้วนะ อันนี้หนึ่งอ่ะ เอาอีกเอาอีก ใบไหน ใบไหนโชค ใบไหนขอมา ขอ ขอใบไหน เอานะอันไหนอันนี้เอ้ยได้แล้วโชคมาใบที่สอง ใบที่สองแล้วทุกคน ที่สองอยู่แถวนี้อ่ะใบที่สามโชคขอสามใบ สามใบเอ้ยใบนี้ <laughs> ใบที่สามนะทุกคน สามใบแล้วนะ เรียงเรียงอ้าเก็บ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 เอาปิ้นเอามาเอามา เอามาได้สามใบแล้ว โชคมา สามใบพอ ใบที่หนึ่งอยู่นี่ ใบที่หนึ่งคือ เลขอะไร โชคมาดูดิ เจ็ด เลขเจ็ด ที่สองเลข หนึ่ง ไอ้โชค เจ็ดหนึ่งอะไรเจ็ดหนึ่งอะไร เจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งหก เจ็ดหนึ่งหก ครับท่านผู้ชม เจ็ดหนึ่งหกใช่ไหมโชค เราทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะอย่าซีเรียสนะคะ เออใช่ไหมเจ็ดหนึ่งหก เออใช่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 เอามาคืนเอามาคืนไอ้โจ๊กเอามาคืน เอาไปกินหมดแล้วไอ้โจ๊กเอาไปกินแล้ว โชคผู้น่ารักโชคผู้น่ารัก โชคผู้น่ารักขอดูหน้าหน่อยโชคผู้น่ารักขอดูหน้าหน่อยโชคผู้น่ารัก โอเค